สวัสดีค่ะ พบกับสรุปข่าวประจำสัปดาห์เทศบาลเมืองนครพนม ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับดิฉันประภัสสรศรีบูพิมพ์ค่ะ เรามาติดตามข่าวกันนะคะว่าภารกิจนายกเทศมนตรีคณะผู้บริหาร การทำงานของสำนักกองฝ่ายมีอะไรบ้างค่ะ วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายนิวัฒน์เจียวิริยบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนม พร้อมหัวหน้าส่วนราชการ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนชุมชนเทศบาลสามพินิจพิทยานุสรณ์ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นายนิวัฒน์เจียวิริยบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนม พร้อมคณะผู้บริหาร ต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากองค์การบริหารส่วนตำบลนาถ่อน อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ณ ห้องประชุมทิพย์โคสิทธิ์กุลชั้น ห้า สำนักงานเทศบาลเมืองนครพนม ซึ่งได้มาศึกษาดูงานในเรื่องของการบริหารจัดการกิจการบ้านเมืองที่ดีค่ะ วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา นายนิวัฒน์เจียวิริยบุญญานายกเทศมนตรีเมืองนครพนม เป็นประธานการประชุมชี้แจง โครงการเขตโขงนคร กลไกความร่วมมือเพื่อยกระดับพื้นที่แห่งการเรียนรู้ และเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ณ ห้องประชุมหน้าห้องนายกเทศมนตรีชั้น สาม สำนักงานเทศบาลเมืองนครพนม เวลา สิบสี่นาฬิกา นายนิวัฒน์เจียวิริยบุญญา นายกเทศมนตรีเมืองนครพนม ต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากเทศบาลเมืองหนองปรือ จังหวัดชลบุรี ณ ห้องศรีวรขานชั้น ห้า สำนักงานเทศบาลเมืองนครพนม ซึ่งได้มาศึกษาดูงานในเรื่องของการจัดการชมรมพลเมืองอาวุโสค่ะ วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายนิวัฒน์เจียวิริยบุญญา นายกเทศมนตรีเมืองนครพนม พร้อมคณะหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมงานฉลองสัญญาบัตรพัดยศ และครบรอบอายุวัฒนมงคล หกสิบเจ็ด ปี พระครูสุเมธธรรมาภิวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดอรัญญิกาวาส เจ้าคณะอำเภอเมืองนครพนม เวลา สิบนาฬิกานายวัฒนศักดิ์เจียวิริยบุญญา รองนายกเทศมนตรีเมืองนครพนม ต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลนาสมัย อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลชั้น ห้า สำนักงานเทศบาลเมืองนครพนม วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา นายวัฒนศักดิ์เจียวิริยบุญญา รองนายกเทศมนตรีเมืองนครพนม เป็นประธานเปิดอบรมโครงการส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ด้วยกีฬาวูดบอล ณ สนามกีฬาจังหวัดนครพนม เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา นายนิวัฒน์เจียวิริยบุญญา นายกเทศมนตรีเมืองนครพนม เป็นประธานในพิธีมอบเกียรติบัตร ผู้ผ่านการอบรมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม ณ ห้องศรีวรขานชั้น ห้า สำนักงานเทศบาลเมืองนครพนมค่ะ และนี่คือข่าวประจำสัปดาห์เทศบาลเมืองนครพนมในสัปดาห์นี้นะคะ และทิ้งท้ายกันด้วยช่วงฝนฟ้าอากาศค่ะ คาดหมายลักษณะอากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพัดผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลางตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ และอ่าวไทยมีกำลังค่อนข้างแรงนะคะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ช่วงนี้การสัญจรไปมาอาจจะลำบากนิดนึงนะคะ เนื่องจากเป็นช่วงฤดูฝนฉะนั้นระมัดระวังแล้วก็มีความรอบคอบในการขับขี่รถหรือว่ามีน้ำใจในการใช้รถใช้ถนนกันด้วยนะคะ และปิดท้ายกันด้วยเปิดเส้นทางการท่องเที่ยวกับความเชื่อนะคะ พญานาค ห้า จังหวัดภาคอีสานแห่งลุ่มแม่น้ำโขงหรือว่าซอฟต์พาวเวอร์นะคะ ดึงนักท่องเที่ยวสู่ประเทศไทยค่ะ พญานาคนะคะถือว่าเป็นสัตว์ในตำนานที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานนะคะ และยังเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ ตามมติครม.วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ล่าสุดนะคะ กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมใช้คติความเชื่อว่าพญานาคนำมาเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะคะ เพื่อที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ โดยการบูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานภาครัฐทั้งส่วนกลางภูมิภาคและก็ท้องถิ่นจัดงานเส้นทางความเชื่อความศรัทธาแห่งลุ่มแม่น้ำโขงใน ห้า จังหวัดของภาคอีสานนะคะสำหรับเส้นทางความเชื่อนะคะ ห้า จังหวัดประกอบด้วยจังหวัดนครพนมนะคะ คือวัดมหาธาตุ ลานพระยาศรีสัตนคราช วัดพระธาตุพนมนะคะ จังหวัดมุกดาหารก็จะอยู่ที่ลานพระยาศรีภุชงค์มุกดานาคราชนะคะ พญาอนันตนาคราช วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรม จังหวัดบึงกาฬค่ะ ถ้ำนาคาปู่อือลือนาคราช จังหวัดหนองคาย พระธาตุล่าหนองวัดโพชัย พระธาตุบางพวน และ ห้า ค่ะ จังหวัดอุดรธานีนะคะ วังนาคิน คำชะโนดนั่นเอง ทั้งนี้นะคะ การนำทุนวัฒนธรรมมาขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะคะ จะเป็นกลไกสำคัญนะคะ ที่จะช่วยส่งเสริมการเพิ่มรายได้ของคนในท้องถิ่นที่จะส่งผลต่อการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจของประเทศด้วยค่ะ และพบกับสรุปข่าวประจำสัปดาห์เทศบาลเมืองนครพนมได้ใหม่นะคะ กับดิฉันประภัสสรศรีบุญพิมพ์สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สุขที่บ้านคือพวกเราสุขสดใส ยิ้มละไมไปทางไหนก็สุขสันต์เพราะที่นี่นครพนมเทศบาลนครพนมสุขสุดในเมืองไทย